เปิดมีด
รอครับรอคุณนะคุณใด
โอ้โทรศัพท์พัง
หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี
โอ้สวัสดีครับ
ส่งอะไรมาเออไว้สวยไว้สวยมากเลยเออดีมากเลยตันไว้สวยไปยัง
ยัง
กัปตันบุกมากลางค่ำกลางคืนมีอะไรไม่รู้ เอฟ ซี นะ
ครับ
เออมาได้กัปตันเนี่ยส่งอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมีดไปลูก
ก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เจส่งมาจากกรุงเทพนะผม
ใช่เหรอ
น่าใช่แหละ
เปิดสิ
อืมเอา
โอเคเอาเอายาย
เอาเอากล้องให้ดูกล้องหน่อย
เปิดได้ดีแม่บอกให้เปิดได้ดี
นี่ก็ดูนะ
ของยาย
นี่เอาคุณหมอคุณหมอส่งอะไรมา นี่เอาเอานี่คุณร้านมา
ยายก็บอกให้เปิดเตือ
โอ้ โอ้ดีเลย
ใส่ดี
อะไรอะไร
เริ่มแทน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 
เห็นไหม อะไร โอ้
โอ้
โอ้ย
อะไร
ยังไงยาย
อะไรนี่
ดู
เอฟ ซี
ไหน
คุณร้านคุณร้าน
กันโซซาลีจีนฮะ
เหรอ
ลูกพีชลูกพีช
ลูกพีชไหน
ลูกพับเออลูกพับโอ้
ลูก
ลูกพับเหรอ
ตายแล้วโอ้โห
อ๋อพาให้ไอ้บูไปให้บูหน่อย
ลูก
ไปตาหน่อยข้าข้ามาส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมีอะไรอย่างอยู่
เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาย
เออ
เกิดมาไม่เคยกินครับเนี่ย
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น
ฮะ
เกิดมาไม่เคยกินเคยปะเออ
บ่ เคยตัวเนาะ
เหรอ
แต่มันลูกเคยกินลูกน้อยกว่านี้
เฮ้ย
เหรอ
บ่เคยกินใหญ่ปานนี้
อันนี้มาจากกรุงเทพเอ่อพี่สาวกับคุณหลานส่งมานะครับผมเอฟ
อ่
ซี นะ
แทนแท
าลูกครับ
นตันลุ้น
โอ้ยยังไม่เห็นโอ้เหรอ โอ้
สาระ
โอ
สส้ละ
ย
สระ
เออ
สละอัน
สาระ
เออ
เนื้อบ่มีเม็ดบ่
นางเละ
อืมไม่รู้เลยเอาผ้าไปเออ
เทนเทนเท
ผลไม้เนาะ
น
อะไรเนี่ย
สาลีเออ ทับทิมทับทิมจีนนะ
อืมทับทิมทับทิม
เหรอ เป็นจีนอ๋อ
อืมทับทิมทับทิมโอ
ทับทิมทับทิม
เนี่ยผม้
นี่เอา
เอออ๋อ
ทับทิมทับทิม
เพราะว่าอยู่เฮาตรงว่าเป็นของกินแล้วถึงเอามาเพิ่มดึกนี่
เออ
เนื้อกระดาษแทนแทนแทน
<laughs>
เดี๋ยว
ตัน
เพราะ
เดี๋ยวยาย
จะกินเปล่า
ว่า
หิวเปล่า ตัน
ดูสิ
กินเปล่า อ๋อเอากระดาษไปเอากระดาษกลับไปกระดาษใส่ถุงไป
เอากระดาษใส่ถุงเร็วๆๆลุงบ่าวให้
โอเค
เอากระดาษไปถุงใส่ถุงไป
เออนะครับผม โอ้ค่ำคืนมาดึกๆเนาะ
แทนแทนไหน
เพราะว่า ต้องเป็นของกินนะยันมันเสียหายนะ
อ๋อเหรอเออ
พอดีมันเขาก็
เนี่ยตันเอาถุงใส่เนี่ยกระดาษเนี่ยใส่ถุงให้ตันไป
เอาเอาได้ถุงถุงใส่กระดาษกระดาษใส่ถุง
เออเออไม่ต้องเอาเอากินเอาถุงอะเอากระดาษ
ดู
ของเขาก็แบ่งไว้ให้เนาะ
อ่านะครับผมไปให้กัปตันด้วย
แบ่งนะ
นะ
หลายคนนะลูกนะ
อืม
เออ อันนี้สองก็พอ
เนี่ยวันนี้ นี่คุณร้านคุณร้าน
อืม
นี
คุณร้านเออไว้สวยไว้สวย
่
ไหนหลานไหนหลานคนไหนส่งมาขอดูหน้าหน่อย
อ่านี่ พยาบาลพยาบาล
พยาบาล
โอ
พยาบาล้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
เอออ่าเออนะครับผม
อ
เอาแกะไปเลยสลิสื
อืม
มคุณพยาบาลเอ้ยคุณพยาบาล
ลิสละนะมันนี้
พยาบาล
พยาบาลอยู่พี่
บีบอะไรลูกให้ไดนี่ไหน
พยาบาลคือยัง <laughs> พยาบาลขึ้นมายัง
พยาบาล
ยังมายังไม่มายังไม่มา
ชุดยังไม่มา
เออยังยังไม่เห็นหน้าเลยวัน
รักเหรอ
เออ
นี้
เอาไว้ใส่กบนะบูนะ
หลานมีพยาบาลกับพยาบาล
อืมพยาบาลก็มีพยาบาลก็มี
ไปการเขียดตอนกลางคืนการเขียดการเขียดตอนกลางคืน
คืนนี้
ไหนไหนดูดิ
อืมเอา
แทนแทนแทน
ยายกับหลาน
อันนี้มันเป็นมันแปลกยังไงเนี่ยคือสีดำเนาะ
สละอะไรไม่รู
ใส่
นี่
มันเนื้อมั้นสิกรอบๆได้ยายหันเลย
เหรอ
ฮะ
ครับ
อ๋อไปให้กัปตันด้วยให้กัปตันด้วย
สระอา
เนื้อมันสิกรอบโอ
อ๋อสามลู
เออ
ก
้
พอเอาเยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา จ้าขอบคุณค่ะ
เออเอาเอากระดาษนี่นี่กัปตันเนี่ย
กระดาษนะคะกระดาษไปเลยลูก
เอานี่อ่าลูกให้ เออลูกให้กระดาษเลย
เอากลับไปให้แบ่งให้ยายกินด้วยนะ
เออ
เออให้ยายด้วยให้ปู่ให้
เอออ่
เออ
ย่าด้วย
าแบ่งกินแบ่งกิน
นี่ก็ ยายจะแบ่งหลายคนอยู่นี่
ครับผม
เออ
เออเบียร์เบียร์น้องเบียร์ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ถ้าอร่อยไม่แบ่งถ้าอร่อยไม่แบ่งนะ
นี่
ขอขอบคุณนะครับคุณพยาบาลขอบคุณครับขอบคุณจ้า
เออนะอ่าอ่า อืม
ขอบคุณจ้าขอบคุณค่
อืมนะครับผม
เดี๋ยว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 ่ขั้นแรก
ะนี นะ
เออ
ก็ต้องพากินก่อน
ไปส่งมาให้ทาน
อ่าพาเลี้ยงกัปตันสักข้ามก่อนข้ามมาส่งดึกดื่นนะครับผม
แทนแทน เช็ครสชาติ อ่า
กัปตันมาส่งดึกดึกดื่นนะกับโบบูนะครับผม
ชาติ
เอฟ ซี อ่านะครับผมอ่ะ
ดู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 สาธิต
อืม
มันมันเป็นเม็ดสีอะไร
อืม ล้างเปล่า อืมเออ
ทับทิม
เดี๋ยว
โบราณก็ได้หรือพี่
อืม เนาะอยู่ข้างในเนาะ
อืมอยู่ใน
เออ
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เราไม่ต้องล้างแล้ว
อย่าอย่าอย่าสะอาดแล้ว
เราไม่ได้กินข้างนอกไง
สะอาดแล้วล่ะ
พระเจ้าไล่สดเลยทำนี่เลย พระเจ้าคายไล่สดเลยนี่
เหรอ
บ่ออะไรสดขายบ่
เออ
เอออ่ะ
พระเจ้าถ่ายซูนพระเจ้าเลยนี่มาซื้อนี่
อ๋อ อ๋อเอาจากสวนเลย
เออพระเจ้าไล่สดคายหันนะ
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออละ
แทนแทนแทน
ช่วยยาย กัปตัน ยิ้มหวานยิ้มไม่ร้องไห้เลย
เป็นสีอะไรถ่ายเท
ลูกลูกไม่ร้องไห้เลย
สีอะไรทางใน สีอะไร สีอะไร
ทีไทยไทยดิ
แดง
แดง
เออสีชมพูลุงว่านะ
นี
โอ้สีดำสี
โอ้
่
ม่วง
แดงอ่ะอุ้ย
สีแดงนี่
อุ้ยแดงสดเลยลูกพี่
โอ้แบ่งให้กัปตันกี่ลูกเลยนี่
สอง
เอ้ยเจียวเจียวเจียว แบ่งกินแบ่งกิน
ขอบคุณครับยายด้วยดิ
โอ้มันเฮียเมื่อกี้ว่าแสดง
เออโอ้
อ๋อ
มันแพงนั่น
เอากินก่อน
มีอยู่บ่ถือถุงถือถุง
นี่นะลูกมาห้าหกเจ็ดสิบนะมั้ง
เออ
เอาเอาเอา
เอาเพลงลูกเพลงยายเอ้ยลูก
ยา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 
อืม
<laughs> อะไรไหม
ลูกลูกลูกกระทายได้ยายเอ้ยมาจันละ <laughs> จันหลาน
เออ อันนี้ก็
เออ
เจ้าของก็มาดูไอ้พี่นี่ก็ดูในมือถือนี่เออแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ วันนั้นเนี่ยไปหาเดเดซื้อบอกลูกว่าห้าหกสิบวันนี้
เหรอ
มันซื้อบ้านเฮาเนี่ยแหละ
แมนมันมันเพลงเนี่ย
เหรอ
เพลงเนี่ย มันคนละอย่างกันเลยลูกพี่
อ่าอ่า ไหนโชว์ตาโชว์ดิโชว์ถุงดิ
อืมอืม
อากินนี้ขอบคุณ
โชว์ถุงนี่โอ้
นี่ขอบขอบคุณนี่ขอบคุณขอบคุณน้ามุกด้วย
เออเออดี
ขอบคุณครับด้วย
อ๋อ
เออไหวสวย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 
เออครับ อืม
ดีไหวดีไหวดีดีมี
อืม
ไหวแง่
เอาซิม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 
เด็กดี เออ
ชิมชิม
โอ้
นี่นี่
ชิมชิม
ลูกสวย
ของพี่บ่าวนี่นะ
อืมอืม
นี่นะครับผม
อื มสีสดนะทุกท่าน
เออหวานป่ะที่มาเอกกี้
อืม
โอ้น่ากลัวเนาะ
เออตายแล้วเนาะ
โอ้สี
ไอ้สีน่ากลัวเนี่ย
อันนี้เขาจะเอิญทับทิมหวานลูกพี่
หวานเหรอ
อืมหวานจ่อยๆเลยพี่น้อง
หวาน
อ่าฮะ
เม็ดมันก็อ่อนนะลูกหันนะ
บัว
อืม
อ่อนเม็ดอ่อน
นิ่มด้วยนิ่มด้วยอ่ะ
อืมเนาะ
อืม
เออ
ของแท้ของแท้ของแท้
เอ๊ะ ดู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 เก็บกินก่อน
อืม เมล็ดก็นิ่มเนาะ
ของแท้ของแท้ของแท้
เมล็ดไม่แข็งมือของเราเนาะ
นี่ทับทิมแท้นี่
อืม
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 ไม่ใช่ของปลอมใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ของเรา
อืมอร่อย
อืม อืม
อร่อยอร่อยเยี่ยม
อืมอืม
อาเอกอันนิ่มเหมาะกับคนแก่กินได้
เออ
อื
ยายกินได้นะ
หวายคนแก่มาทัน
ม ไม่แก่ก็กินได้ลูก
เมล็ด
เออแต่นิ่มจริงนิ่มจริง
อ่า
อืม
ถ้าเป็นบ้านเรายายบอกว่าเม็ดมันแข็งเขากินไม่ได้
อืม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 
ใช่
ดูเบาเนี่ย
ใช่
คุณพยาบาล
คุณพยาบาล
สละ
<laughs> พยาบาลยังมัวมา
พยาบาล
สละให้
บอกบอกว่า สละนี่กินยังไงนี่ลูก
อีก
ดูซิมซิม
ปอก
อืม
ซิมซิม
เลยยาย
แล้วก็กินเลย
บอกเลย
ครับปอกเปลือกหันไหนนี่นี่นี่
นี่บอก
หันนี่กรอบเลยได้หันไหน
ฮะ
ดูพี่บ่าวกินเนี่ยอ๋อจับจับจับ
หันไหน
ตาจับนะ
จับจับสองนี่
อืมต้องต้องต้อง
ดูพี่บ่าวกินนี่
อืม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 คุณจะสู้คน
มันไม่เห็นมันมืด
เออเออเออคุณจะสู้
เออ
อืม
เออ
โอ้อร่อยเนอะพี่เนาะ
เมื่อเมื่อ
โอ้นิ่มดีเลยนิ่ม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะ
แซ่บแซ่บ บ่าวพุงยืด
โอ้สมและสมราคาอยู่
อืม
ไม่ได้บายอนะไปนะ
อืมไปบอกกิน
ไม่ได้ยอนะไปนะ
สมราคาอยู่
เอาซิมซิมคนละลูกนี่สละนี่ลองลองดูซิมดู
อืม เออ เดี๋ยวสองสองสองใจอ่ะ
เอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซิม ซิมดูซิมดู
อืม
อะไรเดี๋ยวยายจะแบ่งสละให้กิน
เนื้อสละ
อืม
อยู่นี่ อ๋อคนละลูกคนละ จ้าคุณลูก
พูดไม่ได้ก็ขอบคุณครับ เก่งเก็บเยี่ยม ขอบคุณครับลุงบอกเลยครั้งแล้ว
ไปไหนเอก
กรอบได้ใหญ่นะ
ฮะ
อืม เก็บเม็ดไว้นะลูก
อืม
อ๋อเก็บไม่ได้ไว้ <laughs> จ้า
<laughs> เพื่อเพื่อเพื่อ
เอออย่า โอเคครับผมเอาให้แปลที่ให้
<laughs>
จ้าคุณลูก
แปลที่เลย
เก็บเม็ดไว้เก็บเม็ด
อืมนะครับ
อร่อย
อืม เอาไปนะกินนะกดเช้าต้องกดอะไรก็
อ่ะ
เออเอาเดี๋ยวผมกินดู
กินไปได้
ดึกแล้วบ่
นะครับผมก็
อืม
นี่
ตอนเช้าจะแบ่งให้น้อง
น้องเด
หลานอยู่เด้อ
เดให้เดด้วยสักหน่อย
เดเดด้วยตอนเช้า
อืมเด็กกันกิน
เก็บเม็ดไว้ด้วยโอเค
อืม
บอกแบ่งกินกินนานไอ้ที่กินนาน
ไปแล้วพี่ผม
บ๊ายบายบ๊ายบ
บายบายบาย
อืม
ายสวัสดี
ไป
บายครับคุณหมอ
ค่ะ
เออไปไปไป
บาย
ไปไปไปบายบายตันบายลุงยัง
สวัสดีครับ
ไม่ใช่บายบายบายให้บายโอ้ย ตันเอ้ยตัน โอเคนะครับผม เอฟซี
อืมเอากินไป
ดูดูบาทุกกินดูเนี่ย
หืม
สองสองตรงบาตรงบา
โอ้ยมันก็ก้มเกินเงยขึ้น ก็เงยขึ้นนี่กินมาเห็นปากแล้วเนาะ
อืม อืม
บ๊ายบาย
บายครับขอบคุณครับ
จ้า
ครับผม
ไปไปฮาเดย์ด้วย
อืม
ทุกท่านเราขอเดินทางกลับก่อนนะครับ
อืมครับผม รอเลยครับ
ค่ะ